ไอโนซื้อเนื้อเหรอโอ้โหซื้อทั้งพันหนึ่งอะจะถือไว้เหรอช่วยมาเป็นพ่อหนูวันหนึ่งได้ไหมคะอะ้อะไรนะเป็นพ่อหนูวันนึงคะ่ะอ้าวไม่ได้ยินเลยโหให้มาประชุมผู้ปกครองก็ไม่บอกตกใจหมดไม่ได้นะคะ พ่อหนูเขาไม่เคยสุบเลยทราบครับเจ,จ้านายเราจะห้ามพูดคําหยาบด้วยนะคะพ่อหนูก็ไม่เคยพูดเหมือนกันนี่ถ้าพ่อเธอมันดีขนาดนั้นเนี่ยไม่ให้มันมาเองเลยเขายุ่งอ่ะรีบไ,ไปเถอคะค่ะเดี๋ยวมีคนมาได้ยินอย่าบอกนะว่าวังเงินที่จ้างฉันเนี่ยมาจากที่บ้านมาเปล่านะคะหนูได้มาจากการทำงานพิเศษคะ่ะนิ่ม ท่นพ่อเธอที่จ้างมาใช่ไหมอีกสองวันนี้ก็ถึงวันสอบแล้วนะคะอีกแค่สองวันก็ให้เด็กตั้งใจอ่านหนังสือสอบทบทวนให้ดีเพื่อคะแนนสอบจะได้ออกอย่าะฟองเล่นเงี้ยเองเล่นเงี้ยหรมีไรอ๋อมีไรมีไรชูผู้ครองโยโอ้โหกูจะหลอกผมทำไมแล้วอ้า มีผู้ปกครองท่านไหนมีปัญหาอะไรไหมคะสามารถไม่มีปัญหาม,มีปัญหาเราคนคบแล้วใช่ไหมยังนี้ก็จัดแมงเลยเจอูน่แล้เขาเนี่ยม,มยะม่วงอะทำไมคนออกมาก่อนหรอคะยังไม่จบเลยเพื่อนโทรมาชวนมาเล่นไพ่ะอดินาวนี้เงินที่เหลือชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะคืนให้แล้วกันนะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอาจดไหมที่พวกหนูเขียนให้ผู้ปกครองก็เลิกแล้วนะคะหนูขอร้องล่ะถ้างั้นจะฟ้องครูนะเรื่องหนูโกโหกเอาไหมเอาเนี่ยคือในพันหนึ่งพันหนึ่งซื้อเนื้อได้งหลายโลแบบคุณพ่อของน้องนิมคะ เอ้ครูความจริงผมไม่ได้เป็นฉันรู้ค่ะคุณพ่อของน้องนิมเนี่ยเพิ่งเสียไปได้ไม่นานเราทุกคนเนี่ยก็ปิดบงังแกหมดเลยไม่อยากจะให้แกรับรู้อะค่ะเพราะอยากจะให้แกโฟกัสในเรื่องการเรียนมีอนาคตที่ดีแล้วก็ได้เข้ามาหาลัายที่ดีเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ยังไงคุณก็มาแล้วอ่ะงัน้นรับจดหมายนี้ไปนะคะ พ่อคะแม่ต้องเป็นห่วงนะคะสอบรอบนี้หนูจะตั้งใจสอบนะคะเออใช่หนูไม่ได้กินสลัดปลาที่พ่อทำงานแล้วอ่ะคิดถึงฝิ่นอพ่อมากเลยถ้าได้กินอีกสักครั้งก็คงดีแคนนี่อย่าไปยุ่งกับเพื่อนคนนี้นะรู้เปล่าทำไมอ่ะพ่อเขาอ่ะได้ที่หนึ่งของห้องเลยนะ สอบได้ที่หนึ่งแล้วไงอ่ะดูก็รู้อ่ะพ่อมันอ่ะไม่มีการศึกษาว่าพ่อหนูทำไมอ่ะพ่อหนูไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยอ่าไอเด็กนี่พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอวะฮะเฮ้ยเ้อย่ามาทำร้ายลูกกูนะเว้ยรีบกลับบ้านมาได้แล้ว หนูโกหกคุณพ่อหนูเสียไปแล้วหนูรู้ว่าปู่เขาไม่อยากให้หนูรู้ความจริงพวกนี้ เอ้หนูชอบกินซาลาเปาไสาอะไรไสครีมไปเอาไปกินซะลูกสาวลุงอะ่ะเขาชอบกินซาลาเปาเหมือนกันแล้วก็ตั้งใจสอบเลยล่ะพ่อคะ จริงได้ไหมคะอีกสองวันจะสอบแล้วอะถ้าอยากให้ลุงเป็นพ่อเนี่ยก็ต้องตั้งใจหนังสือใช่ค่ะพ่อไป สำหรับคู่รักวัย30สิบของเราเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ต้องมีอะไรกันกี่ครั้งหรอมากสุดเดือนละครั้งก็พอแล้วและช่วงนี้ผมทำงานหนักด้วยผมเหนื่อยเฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ยตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์นะและ้วนาเขาก็บอกด้วยว่าการมีเพศสัมพันธ์บ่อยมันไม่ดีนะฮะทำไมนาของคุณถึงพูดแบบนี้แล้วนี่มันก็เรื่องส่วนตัวของเราสองคนนะเขากลัวว่าเราจะไม่ทะเลาะกันหรือยังไง น้าเขาแค่หวังดีอะทำไมครอบครัวใหญ่ชอบทำให้คู่รักทะเลาะก,กันด้วยนี่ตักได้ข่าวเพิ่งกลับมาจากบ้านนอกงั้นเหรอแอบเอาตัางค์ไปให้แม่ใช้หมดคือแวนมีผัวใหม่ที่บ้านนอกคุณน้าคะนี่คุณน้าเห็นความสัมพันธ์ของเราสองคนดีหน่อยไม่ได้หรือไงทำไมต้องคอยยุยงตลอดเลยอะพอได้แล้วคุณกล้าพูดไหมล่ะว่าคุณไม่เคยแอบเอา,าตัางค์ให้แม่ใช้อะ่ะน้าแค่พูดเล่นเฉยเองเรื่องแบบนี้นะมันควรเอามาพูดเล่นหรอ อไฟนี่ซื้อบ้านอยู่ที่นี่เหรอหุยราคาคงแพงน่าดูเลยสิไม่ขนาดนั้นหรอกครับนะโอ้ปีนี้ร้านอาหารผมลูกค้ายเยอะมากเลยก็เลยพอได้ครับบ้านหลังนี้ผมก็เลยกัดฟันจ่ายเงินดาวไปหมดแล้วนะครับจริงเหรอนี่เมื่อสองสามวันก่อนนะเห็นน้องชายแฟนของไฟเยมาหามาของเงินเรื่องงานแต่งอะไรสักอย่างนี่แหละนี่อย่าหาวนะสอนนะน้าจะขอเตือนไว้เลยว่าผู้หญิงแบบนี้ให้ดูดีๆนะคะคุณน้าพูดแบบนี้เนี่ย คือจะทําให้เราสองคนทะเลาะกันใช่ไหมคะทําแบบนี้มันไม่ดีเลยนะคะอ้อนี่นายแค่พูดเล่นๆอะคิดอะไรจริงจังแบบนั้นล่ะ,ะปีนี้ได้ลูกค้าเยอะก็เลยมีเงินมาซื้อของให้ตัวเองเยอะอย่างนั้นสิหนูจะซื้ออะไรเนี่ยมันก็เงินของหนูไม่ใช่หรอคะพอได้แล้วที่นาเขาพูดอะเพราะเขาเป็นหวผมไงอีกอย่างผมทํางานหนักทุกวันอะสุดท้ายไม่มีเงินเก็บเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเงินมันหายไปไหนหมด๋อ นี่คุณคิดแบบนี้ใช่ไหมคุณเชื่อนะของคุณใช่ปะได้งั้นต่อไปนี้เนี่ยคุณก็ดูแลเรื่องเงินเองเลยก็แล้วกันผมนึกว่าญาติๆจะดีกับเราตลอดไปแต่สุดท้ายผมก็<ว>เข้าใจที่ตัดบอกช่วงนี้ธุรกิจกาลังลุงนี่เงินดาวบ้านผมมันขาดไปแสนหนึ่งอนะ่ะก็เลยว่าจะมาขอยืมตังค์พี่หนหย <c oughs> นี่ <c oughs> นตากะ่ะเขายังช่วยน้องชายตัวเองเลยไฟก็ช่วยโอโซนหน่อยแล้วกันยังไงเนี่ยแล้วก็ครอบครัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมคนให้นะครับโซนส่งเล่นบัญชีมาเลยครับได้ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับแม่ดีนะที่แม่ชอบให้พี่ตากับพี่ฝ้ายทะเลาะกันบ่อยๆเราเลยมีข้ออ้างยืมตังค์ใช่มันหูเบายุ่งง่ายจะตายไปมันนะเชื่อญาติอแล้วเมียมันไม่เชื่อหรอกถึง ยทำไมช่วงนี้ธุรกิจถ ah, ึงแย่ลงเรื่อยๆแบบนี้อ่ะคือมีร้านมาเปิดใหม่เป็นร้านอาหารเหมือนกับเราเลยค่ะแถมยังขายราคาถูกกว่าเราด้วยนะคะเราก็เลยถูกแย่งลูกค้าไปหมดเลยอ่ะเห็นว่าเจ้าของร้านนี้เนี่ยเป็นแม่กับลูกด้วยนะคะชื่อร้านว่าโอโซนค่ะฮะไอโอโซนกับหน้าโอหรอ ทีน,นี้ยร้านอาหารผมลูกค้าเยอะมากเลยก็เลยพอได้ครับบ้านหลังนี้ผมก็เลยกัดฟันจ่ายเงินดาวไปหมดแล้วนะครับนี่ฉันขอถามอะไรหน่อยสิทาไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเธอกับบ้านเกิดเลยอ่ะคือเวลาที่ฉันกลับบ้านแต่ละครั้งอะคะ่ะญาติๆไม่ทําให้ฉันทะเลาะกับแฟนก็มีแต่ขอยืมตังค์ฉันก็เลยห่างๆกับญาติๆอะคะ่ะเอาเวลาไปโฟกัสกับครอบครัวเล็กๆของฉันดีกว่า ทีลรักครับผมผิดไปแล้วอะต่อไปเนี้ยผมจะไม่ฟังที่ญาติพูดถึงคุณอีกแล้วนะผมจะฟังแค่เมียของผมคนเดียวพอตอนนี้คุณคิดได้แล้วเหรอแต่เอาจริงๆผมยังไม่เข้าใจนะเราทุกคนเป็นญาติเป็นครอบครัวเดียวกันแต่ทำไมพวกเขาถึงเห็นเราได้ดีหน่อยไม่ได้เลยอ่ะก็เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนพวกเราไง พอเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็เลยอิจฉาฉันจะเล่าอะไรให้คุณฟังนะแถวบ้านของฉันเนี่ยมีคู่รักอยู่คู่หนึ่งที่รับช่วงต่อทําโรงงานจากพ่อตาของเขาแต่จู่ๆก็มีป้าข้างบ้านที่ไหนก็ไม่รู้ไปปล่อยข่าวลือบอกว่าแฟนของผู้ชายคนนั้นเนี่ยดันไปมีอะไรกับลูกค้าแล้วก็ทําให้ครอบครัวนั้นเนี่ยทะเลาะก,กันแล้วสุดท้ายก็เลิกกันไปแล้วธุรกิจเนี่ยก็ล้มละลายไปด้วยแต่เรื่องนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะก็เกิดจากคนที่อิจฉา แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากการที่ผัวเมียคู่นี้เนี่ยไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่ไว้ใจกันทั้งคู่หูเบาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไงผมเข้าใจแล้วต่อไปเนี้ยคุณจะฟังแค่คุณนะคุณบอกให้ผมกระโดดผมก็จะถามว่าสูงแค่ไหนคุณบอกให้ผมดำน้ำผมก็จะดำให้รสุดๆไปเลย